สวัสดีสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพียรวานรชาแนลเนาะ เอ้ยเหงื่อ เหงื่อเลย เต็มไปหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้หรือเปล่าเหงื่อแตกขนาดนี้ ชะอมนะ ยอดทั้งอ่อนทั้งแก่ทั้งเกือบอ่อนเกือบแก่ ตัดเอามาหมดเลย เอาไปให้ ทางทุ่งน้องนาเพื่อน คัดสรรเอาแล้วกัน ก็แม่เพียรตัดมัน ทำไมถึงตัด กลัวมันแก่เนาะ ไป ออกจากไร่น้ำหนึ่งกับมนพบแล้วนะ นี่คงจำได้เสาไฟฟ้านี่ <coughs> พอนี่ ไร่น้ำหนึ่งโอ้โห กูล้ม ชัดเจนนะเรามาไร่น้ำหนึ่งจริงๆ ไม่ได้ไปทางอื่นนะ <laughs> ไปไร่น้ำหนึ่งกับมนภพ โอ้ คุถังชะอมล้ม มีดออกก่อน เดี๋ยวบุตรเอาไปไว้ด้านหลังไป เดินทางก่อนนะ ชาฮกเกี้ยนปลูกไว้ในแนวรั้วจนรกรุงรังไปหมดเลย ไม่ได้ตัดไปทำเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เลย อันนี้คือสวนมัน ไร่ที่อยู่ใกล้เรา คงไม่ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ปลูกไปตามอัธยาศัย มันก็เลยไม่งามนะ เลี้ยวขวาไปนั่นก็ไปบ้านบางโพน ที่เขาติดไว้ขาย บอกว่าไร่ละแสนสี่ <laughs> โอ้โห จำนวนสามสิบกว่าไร่ แต่แม่เพียรไม่ได้ขายแพงปานนั้น แค่แสนสองนี่ก็ ยังมีบ้านมีอะไรให้แถมให้อีกเนาะ มีบ้านสวนแถมให้อีก <coughs> เขาก็เรียกไปอย่างนั้นแหละเผื่อมีคนสนใจ ต่อรองเนาะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านบ้านแม่ดา น้องแม่ดา ใครอยู่บ้างเนาะบ้านแม่ดาเนี่ย โอ้โหอีสวยมาอยู่กับแม่ดาดิเอง สวัสดีจ้า อันยอดสะอมมันพ่วมปงแม่ตัดมาบ่แบ่งไว้ถ้ากินบ่ ยอดผักเนา ฮะ เด้หลายให้แหละแม่ตัดมามันแม่ญาติมันแก่
โอ้ไม่ได้เข้าไปจักเทื่อเด้
คันซื้อโตอยากกินซุ้มโตกะแวะเข้าไปเอา
เดี๋ยวนะ
อืม
โอ้
ไว้ถ้าแกง